หลักการอิสลามสอนท่านอย่างนี้ว่าทำไมท่านต้องบริจาคอันนี้ตรงมากที่สุดเลย คำตอบทำไม เพราะ การบริจาคจะมีอยู่สิบประการให้กับตัวท่านท่านฟังนะ ซึ่งละหมาดก็ช่วยท่านไม่ได้ ผมบอกไว้เลย ความดีแต่ละเรื่องมันมีความงดงามเด่นในตัวของมัน ใช่ไหมครับ วันนี้ท่านกระหายน้ำขอโทษนะ กินก๋วยเตี๋ยวนี่หายกระหายไหม ไม่ได้เนี่ยยังไงก็ต้องน้ำอยู่ดี ยังไงก็ต้องน้ำยังไงก็ไม่อะไรก็แทนไม่ได้ ไม่ใช่แฟนทำแทนบ่ได้ ก็แปลว่าวันนี้ถ้าท่านกระหายน้ำต้องน้ำอย่างเดียวอะไรก็แทนไม่ได้ เหมือนกันถ้าอัลลอฮ์จะบอกกับเราว่าต้องบริจาคอย่างนี้ถึงจะขึ้นสวรรค์อะไรก็แทนไม่ได้ท่านละหมาดจนหน้าผากด้านมันก็ทำอะไรให้ไม่ได้เพราะการบริจาคทำไมต้องบริจาคสิบประการห้าประการในโลกดุนยาท่านฟัง หนึ่ง อันนะฟีฮาตัจฮีรอลิลมาลี การบริจาคซอดาเกาะห์ที่เป็นสุนัตเนี่ยมันชำระทรัพย์ให้ท่านสะอาด ท่านจำไว้เหอะทรัพย์นี่ยิ่งอยู่มันยิ่งโสโครก คนขายของฟังนะครับดารุลมุฮาญิรีนพ่อค้าแม่ขาย ปารเนกออัน คนขายของฟัง ทำไมต้องบริจาค เพราะการบริจาคนี่มันจะชำระทรัพย์ของท่านให้สะอาดทำไมอ่ะนบีบอกในหะดีษ อาลาอินนัลบัยอะยะฮดุรุฮุลละกุวัลฮัลฟุวัลกะซิบ พึงทราบไว้เถิดว่าการค้า มันมีเรื่องของการสาบานเท็จมันมีเรื่องของการไร้สาระมันมีเรื่องของการโกหกปนอยู่ในการค้าขาย บังลดให้บังคนเดียวอย่าบอกใครนะ นั่นแน่อย่าบอกใครดีนะกูไปบอกเนี่ยเขาบอกกูลดให้กูคนเดียวอ้าวทำไมของกูถูกกับมึงเหรอของกูสามร้อยทำไมของกูสี่ร้อยห้าสิบวะเอาแล้วดีนะเราบอกเราเพิ่งรู้ว่าเราโดนหลอก เมื่อมันบอกอย่าบอกใคร ที่เขาบอกอย่าบอกใครเพราะกูหลายราคา อ่าเมื่อการค้าเป็นอย่างนี้ ฟาชูบูฮูบิซอดะกอฮ์นบีก็เลยบอกว่าจงชำระมันด้วยกับการซอดะกอฮ์เถอะมันจะได้มาลายหายไปแล้วทรัพย์ที่ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียที่เราทำมาค้าขายมันจะได้สะอาด อย่าไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียด้วยกับการค้าเมื่อกี้ย่อหลอกขายสระบันเขาไม่ได้สี่ผืนหลอกขายว่าอย่างนี้ด้วยนะหลอกขายแล้วตังมาป้อนลูกปะท่องนะฮูไม่เคยจำโดนตีทั้งวันลูกมัน จะไปจำกับผีอะไรแล้วย่อมันขายสระบันผืนแรกก็หลอกชาวบ้านเขามา ซอดะกอฮ์มันชำระหนึ่งแล้วนะดุนยอข้อสอง อันนะฟีฮาตัตฮีรุลบาดานีมินัซซุนูบ การซอดาเกาะห์มันจะชำระเรือนร่างท่านจากบาปให้หลุดไปหมดเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยที่มีบาป เรื่องนี้เพราะอัลลอฮฺตะอาลาบัญญัติในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานคุซมินอัมวาลีฮิมซอดะกอตันตุตอฮิรุฮุมวะตุซักกีฮิมบิฮามุฮัมมัดจงไปเอาทรัพย์ของพวกเขาเป็นการบริจาคทานให้กับพวกเขามันจะชำระบาปทั้งปวงและขัดเกลาพวกเขาให้บริสุทธิ์ นั่นข้อที่สอง ถามว่าทำไมต้องบริจาค ท่านละหมาดไปร่างกายก็ไม่สะอาด เพราะมันล้างไม่ได้ ผ้าขนหนูล้างตัวท่านไม่ได้ครับยังไงท่านก็ต้องใช้น้ำล้างอยู่ดีฉันใดฉันนั้นซะกาตมันชำระบาปท่านมันก็ต้องใช้เรื่องของซะกาตและซอดะกอ เรื่องอื่นชำระให้ท่านไม่ได้ สองประการที่สามอันนาฟีฮาดัฟอุลบะลาอิวัลอัมรอดการซอดะกอนั้นเป็นการปลดเรื่องของบะละและเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้ชัดเจนดาวูมารดอกุมบิซอดะกอคนเราถ้าป่วยยารักษาโอสถทิพย์ซอดะกอเลิศสุด ยิ่งเจ็บยิ่งให้แล้วมันจะหาย ไม่ต้องกินยาเยอะเดี๋ยวเป็นไต ไอ้นี่พอป่วยยาป่วยยาเพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าตัวเองป่วยซอดะกอการซอดะกอจะเยียวยารักษานั่นข้อที่สาม ข้อที่สี่ อันนาฟีฮาอิดคอลัสซุรูรอะลัลมาซากีนวะอัฟฎอลุลอามาลิอิดคอลุสซุรูริอะลัลมุมินีน การบริจาคเป็นการทำให้หัวใจคนจนเกิดความปลื้มใจ อามันที่ประเสริฐที่สุดก็คือการทำให้คนมุสลิมเกิดความปลาบปลื้มใจ หะดีษนบีบอกนะครับอันนี้ผมแปลจากหะดีษเลยนบีถูกถามว่าอามันใดที่สุดที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยรับและรักหลังจากฟัรดูนบีตอบเลยอิดคอลุสซุรูรอะลัลมุสลิม หะดีษซอฮีฮ์ การที่ทำให้คนมุสลิมเกิดความปลาบปลื้มใจ เป็นการปฏิบัติการซอดะกอฮ์ที่เลิศ นี่นบีพูดหลายวาระนะเรื่องนี้ และประการที่ห้า อันนาฟีฮาบารอกะตันฟิลมาลีวาซาอะตันฟิริซกี มันจะทำให้ทรัพย์ของเราเกิดบารอกะห์และเกิดความกว้างขวางในริซกี การบริจาค ทำไมอ่ะอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานวะมาอัมฟักตุมมินชัยอินฟะฮุวะยุคลิฟุ สิ่งใดก็ตามที่ท่านบริจาคไป อะไรก็ตามเท่าใดก็ได้ชัยอินเราเรียนไวยากรณ์อาหรับวิชานะฮูเขาเรียกนะกีรอ นะกีรอนี่ให้ความหมายไม่เจาะจงอะไรก็ได้ที่ท่านบริจาคไปฟะฮุวะยุคลิฟูอัลลอฮ์จะให้ทดแทนเสมอนี่ของเก่าไม่ไปของใหม่จะเอาอีกแล้วแกของเก่าไม่ไปของใหม่อัลลอฮ์ก็เลยไม่ให้ แล้วเวลาอัลลอฮ์ให้ขอโทษนะของใหม่แรงกว่าของเก่าด้วย ของเก่าให้ไปร้อยหนึ่งของใหม่มาหนึ่งพันของเก่าให้ไปแสนหนึ่งของใหม่มาล้านหนึ่ง มันแปลกอย่างนี้ซะด้วยเพราะอะไรที่แปลกสวะระหว่างเรากับอัลลอฮ์นั่นคือเราะห์มะห์ของแปลกๆเนี่ยอัลลอฮ์เมตตา นั่นห้าประการ